ขอฝากแชร์คลิปนี้หน่อยนะครับนะทุกท่านเลยนะครับ ไปเห็นคลิปคลิปนึงนะอยู่ใน YouTube เลยนะ เขาบอกว่าอะไรนะ คนคนนี้ไม่มีใครรู้จักว่างั้น ไม่มีว่างี้นะไม่มีใครรู้จักไม่มีเป็นคนดังว่างั้น เกี่ยวกับพระอะไรไม่รู้นะเรียกอาจารย์อะไรไม่รู้นะ นี่ผมจะบอกให้เลยนะครับนะฟังให้ดีนะครับ ในยุคนี้นะครับไม่ว่าแต่หน้าไหนนะอย่าหาผม <laughs> เกาเล้านะครับผมพูดอย่างนี้เลยไม่มีใครเกิดทัน นะครับ ดีแต่ฝอยผมเห็นนะมีคนคนนึงอะประมาณ70หรือ70กว่าๆนี่แหละ นะครับ อย่าไปพูดเลยที่ว่า พระ บางคนบอกว่าเป็นของปู่ย่าตายายแล้วนะบางทีมันไม่ถึงว่างั้นเขาว่านะ ก็คุณต้องดูอย่างนี้สิผมจะบอกให้นะฝากแชร์ถึงเขาหน่อยคุณก็ดูที่ว่า ไอ้คนไหนอ่ะมันงี่เง่าไหมนะ แล้วไอ้คนไหนมัน ไม่งี่เง่า ดูเป็นนะครับนะ คุณต้องพูดเป็นกลางที่ว่าคนที่เขามีก็มีจริงๆก็มีนะไอ้ที่ว่ามรดกตกทอดเนี่ยอย่าไปว่าแต่เขาโง่งี่เง่านะโบราณอ่ะคนโบราณอ่ะนะครับ ยิ่งของผมเนี่ยนะครับนะยิ่งปู่ย่าตายายผมเนี่ยเขาไม่ได้เปลี่ยนเรื่องอะไรเลยนะ เอางี้กันแล้วกันนะครับมาหลายช่วงอ่ะนะ ไอ้คุณอ่ะพูดให้มันเป็นกลางหน่อยนะพูดให้มันดีๆหน่อยนะครับอย่าไปพูดแบบว่าเหมาหมดนะให้คิดถึงคนที่เขาฉลาดก็มีคนที่เขาโง่ก็มีคนโบราณอ่ะนะจะบอกให้ ไม่ใช่ว่าอะไรของกูดีหมดนะครับแบบที่คุณพูดกันอยู่นะ <laughs> ช่วยแชร์หน่อยนะครับบางทีมันจะดังบ้างนะครับนะรู้ถึงหูมันบ้างเนาะ มันไม่มีใครเกิดทันนะครับ บอกก่อนนะคุณนะ อย่าไปเที่ยวฝอยอย่าไปเที่ยวพูดอย่างนั้นเขาเสียหายกันหมดนะ คุณต้องรู้ว่า พระของคุณน่ะมันแท้ไหม เอามาทำให้ผมดูหน่อยทีนะ ถ้าเหมือนของผมเนี่ยผมยอมรับนะถ้าไม่เหมือนผมผมตีเก๊หมดแหละ นะอย่าลืม แบบของผมเนี่ยมันของมรดกตกทอดจริงๆจะบอกให้หลายรุ่นแล้วด้วย เราโคตรเง่าหรอกก็ผมก็ไม่ใช่โง่นะจะบอกให้เรื่องเก็บพระเนี่ยนะถ้าไม่มั่นใจผมก็ไม่ทำลงนะครับว่าแท้ไม่แท้เป็นอย่างไรนะจะบอกไว้ให้ อยากใครอยากรู้ใครอยากเห็นใครอยากทราบก็เข้าไปดูที่ผมลงไว้นะไปฟังเอานู่นเลย เอาประมาณนี้นะครับเนาะ สั้นๆเนื้อกระชับกระชับดีนะครับนะช่วยแชร์หน่อยนะครับแชร์ไปถึงหูมันหน่อยนะ ไอ้ห่าเนี่ยอวดรู้อวดดีจังเลยอ่ะ70 กว่าปีมั้งนะครับอย่าว่าผมเสียมารยาทนะครับ จำคำผมไว้ดีนะครับนะไม่มีใครเกิดทัน นะครับ ดูที่พระนั่นว่ามันถึงไหม100-200 ปีเข้าอ่ะนะเอางี้เนาะโอเคนะครับ